ก็สวัสดีเพื่อนๆนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ ใครที่ชอบเล่นแปะแมวนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นให้ดูนะผม เอาทุนมานิดหน่อยนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวจะทำตามสูตรนะครับอันนี้สูตรผมเองนะ เดี๋ยวลองดูนะครับผมกดเทอร์โบนะครับแล้วก็ ไปที่120รอบนะครับผม ใครอยากทำตามนี้ก็ลองดูนะผมแต่ผมทำแบบนี้คือแบบเข้าทุกรอบนะครับผมเกมนี้ วันนี้ลองเอาทุนมานิดหน่อยนะ สำหรับใครที่ชอบเล่นแปะแมวนะครับผม แนะนำเลยครับ เล่นเบ็ดน้อยๆไปก่อนนะครับผมถ้าใครทุนน้อยนะ อยู่ในค่ายสล็อต XO นะครับผมโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับผม นี่มาแล้ว ปึ๊บโอ้โหไม่นะ700จะหมดหรือเปล่านะครับดูนะครับผมวันนี้ จะเข้า free game หรือเปล่านะแต่ผมทำแบบนี้คือเข้าทุกรอบนะ ไม่ช้าก็เร็วนะผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมจัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้น้องๆ หนูๆทำตามนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม600แล้ว คำนวณมาหน่อย เบ็ด15 บาทนะครับ เบ็ด15 บาทถ้าเข้า free game นี้ก็ได้เป็นพันอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ทุนผมเองนะครับผม ลองทำเล่นให้เพื่อนๆดูนะครับ ใครที่สายแปะแมวนะ เผื่อเป็นแนวทางนะครับผม สำหรับใครที่อยากเล่นตามผมนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับโอ้โหดูค่าซองแดง โอ้โหเกือบเต็มหน้า แย่เลยนะซองแดงมาเต็มหน้านี่เมื่อกี้นี้ ผม จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะผม นี่ฮะ กำลังมาตอนนี้ ไปครับไปเรื่อยๆฮะยังอยู่ที่600นะผม โอ้โหแข็งจริงๆครับ นี่ฮะมาอีกแล้วครับผม แข็งจริงๆฮะนี่ ผมกดไป120รอบนะผมตอนนี้เหลือ50รอบแล้วนะ เดี๋ยวลองดูนะว่ารอบนี้จะเข้า free game หรือเปล่านะผม ยังแข็งนะผมนี่700นะผมเมื่อกี้700กว่าบาทนะ ก็ยังคำนวณให้ทุกรอบอยู่นะผมไม่เกลือเท่าไหร่นะผม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เมื่อยอย่าพักเมื่อยอย่าพัก อุ้ย มาแค่2ตัวตลอดนะ แมวเขียว ขอ3หน่อยไป อ่ะเหลืออีก18รอบนะผม รอดูหน่อยนะ ว่าจะเข้าไหมครับรอบนี้ โอ้โหยังไง เอ้าเป็นไรอ่ะ เอาทำไมเสียงมันหายไปอ่ะ อ่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับเสียงหายนะครับ โอ้โหเหลือ300แล้วครับผม ไม่รู้จะเกลือหรือเปล่าแล้วรอบนี้โอ้โหไม่น่าจะเข้าแล้วครับผม ไม่น่าจะเข้าแล้วนะ เดี๋ยวผมย้ำไปอีกรอบนึงครับผม120รอบอ่ะอ๋อได้ซองแดงครับผม โอ้โหซองแดง มาทำไมตอนนี้ ซองแดงเข้าครับผม อยากไปงานบวชเชิญเลยครับ <laughs> อ๋อได้ฟรีเกมอะไรเนี่ย free spin เกมอะไรก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวย้ำไปอีกรอบนึงนะผม120รอบนะเหลืออีก300กว่าบาทนะผมดูนะครับว่าจะเข้า นี่ไงมาแล้ว พูดยังไม่ทันขาดคำครับผมมาแล้วครับ นี่ฮะกดไป3รอบนะผมเมื่อกี้นี้ free game เข้าเลยนะครับผม เมื่อกี้ผมเล่นที่120รอบเหมือนเดิมนะผมแล้วก็มันกดไป3รอบโอ้โหดอกนี้ยังไง โอ้โห290มาดิ อ่ะจะได้ทุนคืนไหมนะ โอ้ย มารอไก่บินมา โอ้โหแจกน้อยนะครับผม3รอบเข้าไปแล้ว เฮ้ย ยังไงเนี่ย ไอ้สอง อย่าเล่นแบบนี้สิไม่เอา โอ้โห ไอ้สองรอมาตั้งนานไอ้สอง แจกหน่อยสิ เบ็ดละ15 บาทนะนี่ โอ้โห มายังไงโอ้โห ก้อนทองนี่แหละตัวแพงเลยเนี่ย อีกรอบหนึ่งโอ้โหไก่บินมาดิ โอ้โหรู้เรื่อง นี่ฮะก้อนทอง ก้อนทอง2ก้อนนะผม ได้กำไรแล้วครับผม กำไร1,000 กว่าบาทนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเกมก่อนนะครับผม นี่ฮะมาเล่นให้ดูนะผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ